อาจจะมีท่านผู้ฟังท่านใหม่เขาอาจจะ สงสัยเอ๊ะทำไมรับประทานอาหารแล้วท่านอาจารย์มาถามว่าดีไหม ก็กราบท่านอาจารย์ในความละเอียดของธรรมะที่มีจริงๆในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ค่ะ ชอบอาหารที่รับประทานไหมคะ
ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบครับท่านอาจารย์
ดีไหมล่ะ
ดีไหมล่ะ
ค่ะ ชอบดีไหม ไม่ชอบดีไหม
ชอบก็ ไม่ดีไม่ชอบก็ไม่ดีครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ กว่าจะรู้สึก กว่าจะเริ่มสำนึก กว่าจะเห็นเห็นโทษว่าสะสมอกุศลสิ่งที่ไม่ดีตลอดทั้งวัน เมื่อไหร่จะดีสักที
แล้วปัญญา จะ รู้ เข้าใกล้ความจริงอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างไรครับ
อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อย ใครบันดาลได้ เกิดแล้วเป็นแล้วตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็หมด ต้องไม่ลืมเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีสิ่งที่น่าพอใจเพียงใดก็หมดแล้วไม่กลับมาอีกเลย มีแต่ความติดข้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนไม่เห็นอะไรนอกจากตัวเอง
นั่นก็หมายความว่า ความเข้าใจที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยครับ ก็จะเป็น เหตุให้ ระลึกได้ในขณะที่ไม่ว่าจะรับประทานอาหารก็ดี หรือว่าทำอย่างอื่นก็ดี ที่จะรู้ว่าขณะนั้นมีอะไรกำลังปรากฏอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
คุณพัฒน์เกิดมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็เป็นแสนโกฏกัปครับท่านอาจารย์ครับ
ระหว่างนั้นก็มีแต่ความไม่รู้และได้ยินได้ฟังบ้างเหมือนขณะนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไหม
ไม่พอครับ
เพราะฉะนั้น แต่ละท่านนะคะ ที่ปัญญาสามารถเจริญจนประจักษ์แจ้งความจริง ต้องอาศัยบารมี เพราะว่าอกุศล ไม่สามารถจะรู้ความจริงได้ เพราะไม่รู้และติดข้อง จึงเป็นเหตุให้มีการแสวงหา ทุกชาติเกิดไม่หยุด เพราะฉะนั้นนานเท่าไหร่แสนโกฏกัป และวันนี้ฟังกี่คำ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ กล่าวว่า ช่วงเที่ยงที่รับประทานอาหารกันเนี่ยครับดีไหม ก็อยากที่จะให้ท่านอาจารย์ขยายความละเอียดนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีท่านผู้ฟังท่านใหม่เขาอาจจะ สงสัยเอ๊ะทำไมรับประทานอาหารแล้วท่านอาจารย์มาถามว่าดีไหม ก็กลับท่านอาจารย์ในความละเอียดของธรรมะที่มีจริงๆในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ค่ะ ชอบอาหารที่รับประทานไหมคะ
ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบครับท่านอาจารย์
ดีไหมล่ะ
ดีไหมล่ะ
ค่ะ ชอบดีไหม ไม่ชอบดีไหม
ชอบก็ ไม่ดีไม่ชอบก็ไม่ดีครับท่านอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นวันทั้งวันอยู่กับความไม่ดีเท่าไหร่ กว่าจะรู้สึก กว่าจะเริ่มสำนึก กว่าจะเห็นเห็นโทษว่าสะสมอกุศลสิ่งที่ไม่ดีตลอดทั้งวัน เมื่อไหร่จะดีสักที
แล้วจะเริ่มดีได้อย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ รู้ความจริงค่ะ
รู้ความจริง อย่างไรครับท่านอาจารย์ในขณะที่รับประทานอาหารครับ
รับประทานอาหารอร่อยมาก ดีไหม
ไม่ดีครับท่านอาจารย์
ก็เริ่มรู้สิคะ
ครับ แล้วปัญญา จะ รู้ เข้าใกล้ความจริงอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างไรครับ
อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อย ใครบันดาลได้ เกิดแล้วเป็นแล้วตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็หมด ต้องไม่ลืมเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีสิ่งที่น่าพอใจเพียงใดก็หมดแล้วไม่กลับมาอีกเลย มีแต่ความติดข้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนไม่เห็นอะไรนอกจากตัวเอง อันตรายไหมคะ ก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นคำทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เหมือนกับยาวิเศษ ที่รักษาโรคหลง เพราะไม่รู้ หลงอร่อย ใช่ค่ะ หลงชอบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วอยู่ไหน หมดแล้ว
นั่นก็หมายความว่า ความเข้าใจที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยครับ ก็จะเป็น เหตุให้ ระลึกได้ในขณะที่ไม่ว่าจะรับประทานอาหารก็ดี หรือว่าทำอย่างอื่นก็ดี ที่จะรู้ว่าขณะนั้นมีอะไรกำลังปรากฏอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
คุ้นเคยกับความชอบ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่กระทบกาย มานานเท่าไหร่ทุกชาติ เดี๋ยวนี้ก็แสวงหา อากาศกำลังพอดีใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝนจะตกฟ้าจะร้องอีกหรือเปล่า ใครบันดาลได้ ชอบหรือไม่ชอบ ทั้งสองอย่างก็คือไม่รู้ความจริง ว่าไม่มีอะไรนอกจากความชอบเกิดขึ้นแล้วดับ ความไม่ชอบเกิดขึ้นแล้วดับ แล้วแต่ว่าสะสมอะไรมา ทำให้แต่ละคนเนี่ยค่ะ มีความคุ้นเคยกับสิ่งที่ ชินบ่อยๆ จนกระทั่งติดข้องในสิ่งนั้น แสวงหากาม กามคือสิ่งที่น่าพอใจ สิ่งที่น่าพอใจจะพ้นจากสิ่งที่ปรากฏให้เห็นไม่ได้ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หมายความถึงรูปที่กระทบทางกาย สามรูป เย็นร้อนหนึ่งรูป อ่อนแข็งหนึ่งรูป ตึงไหวหนึ่งรูป มหาภูตรูปมีสี่นะคะ แต่ที่จะกระทบปรากฏได้มีเพียงสาม เพราะอีกรูปหนึ่งเป็นธาตุน้ำที่เกาะกลุ่มธาตุทั้งสี่ไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นกระทบเมื่อไหร่ก็เจอแต่ธาตุทั้งสาม ทีละหนึ่งธาตุ เนี่ยค่ะเป็นธรรมะทั้งหมดแต่ไม่รู้เลย เกิดมาก็เป็นเราแล้วก็เราก็ตาย แต่ไม่ใช่เราค่ะ เป็นธรรมะทั้งหมด เมื่อไหร่จะรู้ความจริง ถ้า ไม่รู้ความจริงก็เดือดร้อนใช่ไหมคะ เพราะเราพี่น้องเราเพื่อนเราญาติเรา ทุกอย่างเราหมด แต่เป็นธรรมะทั้งหมดอะไรจะเกิดต้องมีเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนั้น แม้คิดก็ยังต้องตามปัจจัย ไปคิดถึงสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ จะคิดอะไรก็แค่สิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้กลิ่นเคยลิ้มรสเคยรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเคยจำไว้เป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่ะคือความจริงคือธรรมะทั้งหมด กว่าจะรู้ว่าเป็นธรรมะ สัพเพธรรมา ทั้งหมดที่มีจริงไม่ให้มีไม่ได้เกิดแล้วเป็นจริงอย่างนั้น เมื่อเป็นสิ่งที่เกิดแล้วดับไปก็เป็นธรรมะประเภทต่างๆใครจะยื้อแย่งใครจะรักษาใครจะไม่ให้ดับไปไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้กำลังเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่เป็นได้ไหมใครไปยับยั้งไว้ได้ไหมไม่ได้ ทรงแสดงความละเอียดของธรรมะทั้งหมด แม้แต่สภาพธรรมะที่เป็นรูป ก็ทรงแสดงไว้ จิต เกิดดับเร็วมาก จิตเกิดดับไป สิบเจ็ดขณะรูปรูปหนึ่งดับ และเดี๋ยวนี้กี่ขณะ กว่าจะเป็นผมสักเส้นกว่าจะเป็นคิ้วกว่าจะเป็นหูกว่าจะเป็นตากว่าจะเป็นคนนั่งอยู่กี่คน เหมือนกับทันทีก็ปรากฏพร้อมกัน แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเริ่มรู้จักสัจธรรมะ ธรรมะจริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แค่เกิดมาแล้วก็ดับ จนกว่าจะปรากฏ แล้วยังทรงแสดงว่าโดยความเป็นนิมิต เพราะเพียงหนึ่งเดียวเล็กที่สุดปรากฏไม่ได้ เร็วมากทันทีที่เกิดก็ดับ จนกระทั่งปรากฏมากพอที่จะรู้ว่าเป็นเครื่องหมายของเห็นเดี๋ยวนี้ หนึ่งขณะไม่มีทางเห็นดับแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นซ้ำกันนานเท่าไหร่ นี่คือความรวดเร็ว และถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสรู้ไม่ทรงแสดง ใครสามารถจะรู้ความจริงนี้ได้ เพราะฉะนั้น คุณของพระองค์ มหาศาลมากมายเพียงใด นี่คือผู้ที่เป็นพุทธะ มีปัญญารู้คุณของปัญญา ที่ละเอียดอย่างยิ่ง ลึกซึ้งอย่างยิ่ง อริยสัจสี่ ทุกขอริยสัจจะที่หนึ่ง อยู่ไหนคะเนี่ย มีหรือเปล่าเนี่ย หรือมีแต่ชื่อ เห็นไหมคะ กว่าจะมั่นคง เดี๋ยวนี้ อะไรที่ปรากฏเกิดจึงปรากฏแล้วก็ดับ ประจักษ์แจ้งเมื่อไหร่นะคะ เมื่อนั้นก็สามารถที่จะ ไม่มีความเข้าใจผิดอีกต่อไปว่าเป็นเราหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะประจักษ์ความจริงแท้ที่เพียงหนึ่งนั้นเกิดโดยนิมิตแล้วดับไป เห็นอย่างนั้นชัดๆแล้วจะเป็นเราได้ยังไง เป็นสิ่งหนึ่งได้ยังไง ด้วยเหตุนี้นะคะ ขณะนี้สิ่งที่ปรากฏเป็นโลก เป็นรถยนต์ เป็นถนนหนทาง ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง ลองคิดดู อยู่ในโลกที่ความจริงเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่สามารถจะรู้ความจริง จะหลงสักแค่ไหน จะติดข้องสักแค่ไหน นับวันก็เพิ่มขึ้นออกไม่ได้ เหมือนตะข่ายดักไว้รอบหมด ทุกทาง ทั้งทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เพราะฉะนั้นธรรมะนี่ค่ะสำหรับเข้าใจในขั้นฟังรอบที่หนึ่ง ฟังสัจจะ ฟังความจริงใช่ไหม ธรรมะกำลังมีและฟังความจริงของธรรมะ ฟังสัจธรรม รู้ว่า สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วก็ไม่หยุดเลย มีปัจจัยที่จะให้เกิดเกิดแล้วก็ดับดับไปแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง มีอะไรเป็นเหตุ อยู่ดีๆเป็นอย่างนี้ไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วไม่เป็นอย่างนี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นที่เป็นอย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุ ถ้าไม่มีเหตุ ผลเกิดไม่ได้ ไม่ว่าอะไรสักอย่างที่ปรากฏนั่นเกิดแล้ว ลึกลงไปกว่านั้นตามเหตุตามปัจจัย ไม่กลับมาอีกเลย สุญญตา เพราะฉะนั้นทุกคำนะคะสำหรับเข้าใจถูก ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ประการสำคัญที่สุดที่จะไม่หลงผิด คือรู้ว่าธรรมะลึกซึ้ง แค่นี้ค่ะ ไม่หวังละ ขณะนี้กำลังเกิดดับ แต่ละหนึ่ง โลกจะปรากฏอย่างนี้ไม่ได้ เพราะไม่ใช่หนึ่งที่กำลังปรากฏ แต่โลกจริงๆปรากฏทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีคำในพระไตรปิฎกกล่าวว่า โลกไม่ได้ปรากฏดี เพราะไม่ได้ปรากฏว่าแตกดับเกิดและดับตามความเป็นจริง รู้จักพุทธะหรือยังคะ
เริ่มรู้จักแล้วครับ
ฟังแล้วจริงไหม มั่นคงไหม ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ จากไปโดยการไม่รู้ความจริงเลย กับได้ยินได้ฟังได้เริ่มรู้ว่าความจริงลึกซึ้ง เพราะพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงอย่างนั้น มีเกิดจริงๆ มีดับจริงๆ ไม่ใช่ไม่มีอะไรและเรามาคิดเอง แต่มีสิ่งที่เกิดและก็ดับจริงๆ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็ หมายความว่าการที่ ปัญญาจะค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ถ่ายถอนความเห็นผิดที่เคยยึดถือ สิ่งที่ปรากฏเนี่ยครับว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนก็ด้วยการที่จะ คุ้นเคย กับลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นสี ที่ปรากฏทางตาก็ดีหรือว่าการเห็นหรือว่าเสียงหรือว่าได้ยินเป็นต้นครับท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่คุ้นเคยกับลักษณะที่ปรากฏเนี่ยครับ ก็จะทำให้ค่อยๆปัญญาถ่ายถอน ความเห็นผิดที่เคยยึดถือแล้วท่านอาจารย์กล่าวว่า สภาพธรรมะเพียงปรากฏ แล้วก็หมดไป แต่ ในขั้นเบื้องต้นนี้ครับการที่จะเห็นการเกิดขึ้นและดับไปก็ยังไม่ใช่ปัญญาที่จะรู้ได้อย่างนั้นแต่ว่าปัญญาจะค่อยๆ เจริญขึ้นตามลำดับที่จะค่อยๆถ่ายถอนเข้าใกล้ความจริง ก็อยากที่จะให้ท่านอาจารย์ให้ความละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับ
คุณพัฒน์เกิดมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็เป็นแสนโกฏิกัปครับท่านอาจารย์ครับ
ระหว่างนั้นก็มีแต่ความไม่รู้และได้ยินได้ฟังบ้างเหมือนขณะนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไหม
ไม่พอครับ
เพราะฉะนั้น แต่ละท่านนะคะ ที่ปัญญาสามารถเจริญจนประจักษ์แจ้งความจริงต้องอาศัยบารมี เพราะว่าอกุศล ไม่สามารถจะรู้ความจริงได้ เพราะไม่รู้และติดข้อง จึงเป็นเหตุให้มีการแสวงหา ทุกชาติเกิดไม่หยุด เพราะฉะนั้นนานเท่าไหร่แสนโกฏิกัป และวันนี้ฟังกี่คำ กี่ชั่วโมงก็ได้ และก็อีกต่อไปเท่าไหร่ก็ได้ แค่นี้เอง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในนี้นะคะ ถ้าขณะนั้นมีปัจจัยที่จะให้คิดเรื่องอื่น ฟังไม่ได้ไม่รู้เรื่อง แม้กำลังอยู่ในขณะที่มีเสียงของธรรมะ ทุกอย่างแสดงความเป็นอนัตตาชัดเจน กว่าจะไม่หวั่นไหว ดีปานใดชั่วปานใดก็เป็นธรรมะที่เกิดดับ กว่าที่จะถึงระดับนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทรงแสดงธรรมะเนี่ยละเอียดมาก ธรรมะที่เป็นอกุศลมีอะไรบ้าง หัวหน้ามีไหม
มีครับท่านอาจารย์
หัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่
แล้วจะหมดไหมหัวหน้าใหญ่มากทุกชาติพอกไปพอกไปเพิ่มไป
ครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วเมื่อไหร่จะรู้คิดดูซิฟังอย่างเนี้ยเมื่อไหร่จะประจักษ์แจ้ง ถ้าเข้าใจในความลึกซึ้งนะคะ นั่นคือมรรคหนทาง ซึ่งเป็นอริยสัจธรรมที่สี่ ไปแสวงหาหนทางกันโดยชื่อได้ยังไงคะ สัมมาทิฏฐิ รู้อะไร แต่ขณะนี้ความเข้าใจถูก แม้เพียงเล็กน้อยนะคะ ปลูกฝังความเห็นถูกต้อง ค่อยๆมั่นคง จนกระทั่งไม่เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น จึงรู้ว่าหนทางนี้ลึกซึ้งเพราะอะไร ขณะที่กำลังเข้าใจเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ต้องไปหาหนทางที่ไหน ตรงนั้นแหละค่อยๆเพิ่มขึ้น ชั่วขณะที่เข้าใจนั้น เห็นไม่ได้รู้ความจริงของเห็น แต่บางสิ่งบางอย่างที่ฟังแล้วเริ่มเห็นถูกต้อง เป็นพื้นฐานที่มั่นคง จึงเป็นปริยัติรอบที่หนึ่งของอริยสัจที่สี่ของอริยสัจทั้งสี่ ต้องฟังสอดคล้องกันหมด ธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะฝ่ายดีปานใด หรือฝ่ายเลวปานใด ก็เป็นธรรมะ และก็ผลก็ต้องต่างกัน ถ้าธรรมะฝ่ายดี หวังจะให้ดี ต้องหวังไหม เหตุดีผลก็ต้องดี ถ้าเป็นธรรมะฝ่ายชั่วหวังจะได้ผลดีได้ไหม ไม่ได้ ก็กราบไปไหว้ไปขอไป อะไรล่ะ นั่นแหละดี ขอนั่นแหละดี คิดให้ดีสิคะ ไม่ต้องทำอะไร แค่ไหว้แล้วขอนั่นแหละดีไหม คิดไม่ว่าจะได้ผล แค่นี้ค่ะ ต้องเป็นคนตรง จึงรู้ว่ามรรค มีองค์แปด หนทางเนี่ยก็คือขณะที่กำลังเข้าใจขณะนี้ชั่วขณะนั้น เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะ มีปัญญาหลายระดับขั้น จะเป็นขั้นเดียวกันไม่ได้เลย แม้แต่อินทรีย์ยี่สิบสอง ปัญญายังต่างกันเป็นหลายระดับ เพราะฉะนั้นก็จึงมีบารมีนะคะ ทั้งวิริยะบารมี ขันติบารมี เมื่อความจริงละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้ ต้องอดทนใช่ไหมคะ ที่จะเข้าใจ ไม่ใช่ไปตรากตรำทำอะไร ไปอดหลับอดนอนในป่าช้าหรืออะไรก็ไม่ใช่ แต่ว่าเข้าใจสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ และทรงพระมหากรุณาแสดงละเอียดถึง สี่สิบห้า พรรษา ทุกคำ กล่าวถึงสิ่งที่กำลังมีทั้งนั้น ทุกขณะ เดี๋ยวนี้ โดยละเอียดอย่างยิ่ง โดยประการทั้งปวง ตั้งแต่ขั้นต้น ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงเปลี่ยนไม่ได้แต่ละหนึ่ง ตาจักขุปสาทะเปลี่ยนเป็นอื่นไม่ได้ ถ้าไม่มีจักขุปสาทะ ไม่มีอะไรที่จะกระทบได้ เพราะจักขุปสาทะเป็นรูปพิเศษ ที่สามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา ถ้าไม่กระทบเห็นก็เกิดไม่ได้ แต่เมื่อกระทบแล้วนะคะ สิ่งนั้นต้องเกิด ตาก็ต้องเกิด สิ่งที่กระทบตาก็ต้องเกิด และก็ขณะนั้นต้องมีอะไรบ้างที่เกิดที่นั่น ประชุมที่นั่น จึงสามารถจะมีหนึ่งขณะเห็นเกิดขึ้น เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไปทำอะไรสักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถที่จะละคลายความไม่รู้ และความต้องการจึงไปทำ ไม่ใช่ความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสมุทัย อริยสัจจะที่สอง ก็ผิดต่อไป อวิชชา ความไม่รู้ ความยึดมั่น ยึดมั่นด้วยความต้องการ ยึดมั่นด้วยความเห็นผิด ยึดมั่นด้วยความสำคัญตน สารพัดอกุศลที่มีนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีค่ะ ความดีเนี่ยหน่อยนึง เทียบไม่ได้กับความไม่ดีในวันหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่นะคะ เฝ้าคอยเหรอ เมื่อไหร่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ หนทางผิด หวังคอยรอขอทำ ไม่มีความเข้าใจอะไรเลย ซึ่งความเข้าใจเท่านั้นที่จะละความเห็นผิดและกิเลสทั้งหลายได้ อย่างอื่นไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะฉะนั้นศึกษาละเอียดนะฮะ ไม่ใช่ชื่อ แต่ความละเอียดของธรรมะ ที่จะทำให้ค่อยๆละความคิดที่ว่าจะรู้ เพราะว่าไม่ใช่จะรู้ แต่เข้าใจเมื่อไหร่ เห็นถูกเมื่อไหร่ เมื่อนั้นละความไม่รู้ ทั้งหมดเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิ สังฆัง สารณัง คัจฉา มิ